All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy. All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
ทุกคนซึนรู้สึกว่าแบบยังไงอะรอบก่อนที่แบบว่าซึนเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ใช่ปะเป็นการที่ซึนอะเอากระเป๋าที่ซื้อมาฝากคุณแม่แล้วใส่เงินเข้าไปใช่ปะแล้วคือรอบนี้ซึนจะเซอร์ไพรส์ยังไงเดี๋ยวทุกคน ถ้ามุกเดิมอะแม่ต้องรู้ทันแล้วมันต้องแบบซ้ำอะนึกออกปะ เราต้องแบบเปลี่ยนเป็นมุกไหนเดียว ซึนคิดไม่ออกเลยอะทุกคนมุกไหนดี อืม มุกไหนดีวะ หรือว่าแบบรอคุณแม่ถูพื้นถูบ้านทำความแบบแม่แม่เป็นคนชอบทำงานบ้านทุกคนแล้วก็แบบ แล้วจะเอาไป แบบเอาไปไว้ใต้ตู้อย่างนี้เหรอให้แม่แบบกวาดออกมาอย่างนี้เหรอตลกไม่ได้เอาไงดีทุกคน เอาไงดีวะ เอาไงดีอะนึกไม่ออกเลยอะอืม กินข้าวที่บ้านแล้วเหรอแล้ว ถ้ากินข้าวอ้าวกินข้าวที่บ้านแล้วใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวอืมไม่ได้ หรือว่าได้ ใส่ไว้ในหม้อหุงข้าว ใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวเหรอ เอออันนี้น่าสนใจใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวดีไหม เอ้ยวันนี้ทุกคนหลังจากที่ซึนบินกลับบ้านใช่ปะ ซึนถึงก็จะประมาณห้าโมงเย็นใช่ปะแล้วแบบเหมือนคุณแม่กับคุณพ่อชวนไปกินข้าวข้างนอกบ้านอะ หรือว่าเราเตรียมกับที่ร้านอาหารดีปะ แบบเขาเรียกอะไรนะใส่ในแบบ เขาเรียกอะไรนะใส่ในแบบอะไรที่มันแบบปิดฝาแล้วค่อยมาเปิดหน้าค่อยเปิดที่โต๊ะเอ้ยดีปะ หรือว่าที่บ้านดี ที่ไหนดีโอ๊ยคุยคนเดียว อืม หรือว่าเราจะไปที่ร้านอาหารดีทุกคนเราก็จะได้แบบเก็บบรรยากาศกินข้าว เออเดี๋ยวลองดู แล้วว่าหลังจากบินไปแล้วถึงบ้านเนี่ยมันจะออกมาเป็นแผนไหนแผนในหม้อหุงข้าวที่บ้านหรือว่าใน เมนูอาหารที่ร้านอาหาร มันจะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นสอง อะไรคือหนึ่งอะไรคือสองเมื่อกี้ เดี๋ยวมาคอยดูกันแล้วกันนะทุกคนว่าบทเซอร์ไพรส์ของเราจะลงเอยแบบไหนโอเคปะ โอเคงั้นไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
If you like me, I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
I can show.
ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกคนแล้วก็เย็นนี้กินข้าวแหละซึนว่าซึนจะต้องเซอร์ไพรส์ตอนกินข้าวให้ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่รออยู่ข้างในนู้นนะ ไปไป หวังว่ารอบนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะเห็นว่าผอมลง มั้งผอมลง มั้ง อุ้ยกลับมาเร็วเจอเลยเจอเลยกัดกันกัดกันน้องกัดกัน กัดกันเร็ว กัดกัน กัดกลุ่มใหญ่เวอร์โอเคพอแล้ว อุ้ยวันนี้ขนขยงมารับแม่แก มาอยู่ตรงนี้แล้ว
I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feather song. And you wanna fly. It's time to join us. Oh, your sweet smile is like a shooting star. And I wanna fly. I feel the breeze from you.
เย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับครอบครัวนะคะ เรามากินข้าวกันที่ครัวคลองแฟงนะคะ ของดีจังหวัดตรังด้วย พาคุณยายมาด้วย สวัสดีค่ะเร็วโบกมือโบกมือโบกมือ
Dun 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 dun.
โอ้ยมีผัดผักแล้วก็มีปูนิ่มทอดกระเทียม แล้วก็มีแกงส้ม กินกับพ่อกินกับหลานกินกับคุณยาย กินกับคุณแม่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตักข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อกินไปแล้วแหละ มามา อุ้ยอ๋อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าวข้าว อุ้ย ข้าว เอาค่ะ ข้าว ข้าวคุณแม่
ข้าวแม่เป็นอย่างนี้
ข้าวคุณแม่ เฮ้ย เขาไม่แยกถุงมาให้อ่ะ เขาไม่แยกถุงมาให้อ่ะ อันหนูบอกให้แยกมาไม่ได้แยกมา อันนี้ข้าวคุณแม่ อันนี้ข้าวคุณย่า ข้าวย่า
ข้าวยายไม่แก่เลยย่าเลย
ข้าวคุณยาย ข้าวแม่แก่เรียกไม่ถูก อันนี้ข้าวคุณยาย ข้าวคุณยาย กินเยอะๆ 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 เป็นไง ข้าวคุณแม่ข้าวคุณยายอร่อยไหม โอ้ยไม่คุยกับหนูสักคำไม่มีใครคุยกับซึนเลย โอ้ยไม่ร้องไหนทิชชู่ไปไหนแล้วให้คุณยายหน่อย เอาไว้คุณยายให้ข้าวคุณยายข้าวคุณแม่ เร็วๆชูให้กล้องหน่อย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 ชูให้น้องหน่อยชูให้น้องดูหน่อยชูเร็วชูหยิบ ข้าวคุณยายข้าวคุณแม่ จุ๊บหนูเร็วจุ๊บจุ๊บหนูเร็ว อืมจุ๊บเร็ว
ของแม่แก่ของแม่แก่ คุณยายกับคุณยาย
อันนี้คุณแม่คุณพ่อนะแต่คุณพ่อนั่งฝั่งนู้น ป๊าป๊ามาหาหนูหน่อย
อร่อยกินข้าวมื้อนี้
อร่อยกินข้าวมื้อนี้อร่อยไหม
อร่อยลูก
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย
อย่าบังหน้าอย่าบังหน้าอันนี้ก็อร่อย
แกงอันนี้ แกงเบ้งวันนี้
อันนี้ให้คุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็แม่แก่เป็นข้าวมื้อใหญ่ ให้ตังแล้วข้าวมื้อนี้เลี้ยงหนูด้วยนะ
อืม
<laughs> บ๊ายบาย มีอะไรจะพูดไหม ฮะเป็นไรอย่าร้อง
พูดเลยมีอะไรจะพูด
มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะบอกไหม
ลูกก็เกิดมาใหม่ก็ไม่เคยได้ทำงานไหนให้นี่ลูก
โอ้
ถึงลูกทำงาน
ยไม่เป็นไรไม่เอาไม่ร้องไห้ โอ้ยไม่เอาไม่พูดหนูให้อันนี้หนูให้ ฮะ หนูให้หนูให้นะหนูให้ ฮะ
ไป
โอเคนะหนูให้นะ เก็บไว้นะ
จ้าจ้า
ให้กินไว้ใช้นะ
ค่ะ
โอเคหนูเด็กหนูเด็กดีไหม
เด็กดีค่ะ
หนูน่ารักไหม
น่ารัก
รักหนูไหม
รักไหม
ไอ้ ทำแบบนี้เลยทำแบบนี้ <laughs> รักหนูไหม
รัก
หนูเด็กดีไหม
เด็กดี
รักหนูไหม
รักลูก
เด็กดีไหม
เด็กดี
เด็กดีทำหน้าแบบทำท่าแบบนี้
อืม กินอาหารเลย
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด mini heart mini heart
ในลูกของแม่มีแต่ความสุขและมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะลูกนะทำงานมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะมีเงินมีทองเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านเร็วๆนะลูกนะ
สาธุจุ๊บะ
วะ
ปลูกเสกปลูกเสกละ
ลูกแม่เป็นเด็กดีก็ได้ได้รับสิ่งดี
อืมเอา
กินได้เหรอ โอ้ได้ไม่เคยกินเดียว
ๆแม่รักหนูนะลูกนะ
หนูก็รักแม่รักแม่แก่รักป๊าป๊า
ไม่แก่ก็รักน้องก็
จิ ไม่เห็นของแม่
แม่แก
เออ
แม่แกโต้แม่แกเก่งมากเก่งเลยวันนี้สุดยอด
ถึงบ้านแล้ว วันนี้ปกติอยู่กันสามคนใช่ปะพ่อแม่ลูกใช่ปะแต่ทุกวันนี้คือหลานน้อยอ่ะเขาก็จะมาอยู่กับแม่ซึนแต่ว่าแม่ซึนอาจจะได้ไม่เหงาก็จะได้มีหลานน้อยอยู่ด้วยแล้วคือว่า เด็กดีก็นะ เด็กดีมันก็ต้องมีรางวัล เด็กดีต้องมีรางวัลปะ
ไม่รู้
ไม่เยอะ อ่ะ
ไม่อยากพ่อ ใจกันโต
อ่ะกล่องนี้พี่ให้น้องแกะ ลงมาแกะ
เอาเอาเอาขอบคุณพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
You my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right.
ไหนคืออะไร
Truly, I have sweet song tonight.
กระเป๋าเหรอ
'Cause I
ไหนเอา ออกมาดูชอบไหม
overnight. Don't be coy
สวยไหมสวยไหม ชอบใช่ไหมขอบคุณเร็วขอบคุณ
Your sweet voice
ขอบคุณค่ะ
It's like a feather song. And you wanna fly. It's time to join us. Oh, your sweet smile It's like a shooting star. And I wanna fly. I feel the breeze from you.
ได้สวัสดีลูกไปเบิร์นในลุงผงลุงเกียวกูกูเก่งกูอะไร
เสร็จแล้ว สีผมฝีมือเรา นี้เราเข้าครัวกับแม่ ว่าข้าวเย็นวันนี้เราจะมีอะไรทุกคนจะต้องมาติดตามกันนะคะว่าเมนูของเราจะมีอะไรบ้าง มาติดตามดูมาติดตามดู ชิดู ชิดู โอเคทุกคนวันนี้นะคะเมนูที่จะนำเสนอนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็มีกุ้งนะคะกุ้งไม่รู้จะมาทำอะไรต้องมารอดูนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะมาทั้งทีก็ต้องมีตับหมูค่ะตับหมูอีกแล้วจ้า ก็เหมือนเดิมจ้ะน้องซึนตัวกินตับนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูมันก็จะเป็นเมนูเดิมนี่แหละแต่มันก็จะอร่อยขึ้นอร่อยขึ้นอร่อยขึ้นว้าย <laughs> ว้าย
Really, you are the one to please me. If you want me, if you will, I'll be back again.
นี่จ้ะ เดี๋ยว
มา
ฮะ
โอ้ ขับข้าววันนี้
ไม่เอาเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เพราะว่าทำเอง
ทำเองอร่อย
<laughs>
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly, I have sweet song Night, cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again.
ทุกคนซึนมาซื้อของฝากให้ทุกคนแล้วนะ เดี๋ยวตัวของฝากนี้นะคะซึนจะไปทำการ random รายชื่อใน stream นะ เราจะมาดูกันว่าใครจะได้ของฝากนี้ไปบ้าง แล้วก็สำหรับคนที่ได้นะคะซึนจะส่งให้ถึงบ้านฟรีด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ไปเนาะ
And I wanna fly. I feel the breeze from you. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. All together.
ตอนนี้เราก็จะอยู่ในห้างโรบินสันแถวบ้านอ่ะทุกคน แล้วก็จะมาหามื้อเย็น กินอะไรดีอะแม่
หนันตะชู
หลานตาชูอะไรดี
หนันตะชู
กินอะไร <laughs> กินอะไร แม่อยากไปกินหลานตาชูเหรอ อ่ะพ่อเราเข้า เค เอฟ ซี ไปแล้วอะ
เป็นไรหรอก
สรุปกิน เค เอฟ ซี เหรอ
ป้าจะกิน เค เอฟ ซี
โอเคป้ากิน เค เอฟ ซี แล้วก็กิน เค เอฟ ซี
Oh, your sweet voice is like
ใครจ่ายมือนี้ ใครจ่าย ใครจ่าย
มื้อไหนๆก็แม่จ่าย
<laughs> มื้อไหนๆแม่ก็จ่ายเหรอ
มื้อไหนๆแม่ก็จ่ายแล้วแต่มื้อนี้ มื้อนี้ก็จ่ายแม่จ่าย
อ๋อ โอเคแม่แม่จ่ายทุกมื้อโอเคโอเค
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feather song. And you wanna fly. It's time to join us. Oh, your sweet smile is like a shooting star. And I wanna fly. I feel the breeze from you. Dun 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 dun.
Dun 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 dun.
จูทุกคนได้เวลากลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วเรารอ เรารอเวลาขึ้นเครื่อง วันนี้ก็วันนี้ก็มีคุณพ่อกับคุณแม่แวะมาส่ง มีคุณพ่อกับคุณแม่แวะมาส่ง ก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน ที่หน้า stream นะทุกคนจะได้ไม่ต้องทนคิดถึงกันอีกแล้วหยุดตั้งเจ็ดวัน เหมือนมันเหมือนมันนานอะแต่มันแป๊บเดียวเองอะได้อยู่กับแม่กับพ่อแป๊บเดียวเอง ไว้กลับมา ไว้กลับมาใหม่ กลับมา กลับมาบ๊ายบาย จะไปแล้วจะไปแล้ว มา มาหอมแก้มหน่อย ป้าได้แค่ตรงนั้นน่ะ
เข้าไป เข้าไปไม่ได้เหรอ
มาหอมแก้มหน่อย คนละข้างดิ เอาไปข้างนี้ดิเอาไม่ข้างนี้ ไปแล้วนะไปแล้ว ไปแล้วค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะจุ๊บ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 
I feel the breeze from you. All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. I can show you my love, here it is.
ฮัลโหลทุกคนถึงกรุงเทพแล้วนะ เหนื่อยของเยอะมากเลยรอบนี้แล้วก็ รอบนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีเนาะได้ให้เงินคุณพ่อคุณแม่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนฉันมาตลอดเลย ไปกลับมาเจ็ดวันรู้สึกเป็นเวลาที่แบบ ผ่านไปไวเวอร์วันหยุดอะแต่รู้ว่าทุกคนคิดถึงแต่จะกลับมาขยัน stream ตลอดตลอดแล้วนะทุกคนยังไงก็ฝากซึนเดเระ Channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งดาวถ้าใครอยากเข้ามาเป็นครอบครัวที่มูโป่งก็ เดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวซึนเดเระ Channel ไว้ด้วยนะคะ เชียว แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นของฝากกันนะว่าใครจะได้ของฝากไปบ้าง ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายจูจูจู
All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.